Follow me there, what we tell them on the throne. Locking in just like that.
ส่งงานจูน หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้ก็มา remap สเต็ปใช้งานแอบซิ่งครับ แล้วก็เปลี่ยนกระป๋อง wastegate คุม boost swing ครับ คันนี้คุมไว้ที่ ยี่สิบห้า นะครับ เพื่อที่จะได้ใช้งานยาวๆนะครับเทอร์โบ แล้วก็ทำท้ายราง แล้วก็ใส่วัด boost นะครับ เป็นหน้า หกสิบ ปอนด์นะครับ หน้าน้ำมันนะครับ ก็ตรงรถก็หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจูนอะไรให้ไปบ้างนะครับ ก็จูนคันเร่งให้กระชับเท้านะครับ เบิ้ลตัดลั่นๆนะครับ จูนยกเลิกระบบ อี จี อาร์ ให้ไปด้วยเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนลูกค้าเขาขับขี่กันนะครับ ครับก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ เจ้าของรถเขาไม่ได้ซิ่งครับ